สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าพบกับช่องมิกิ Channel แล้วก็แม่มิกิ Channel นะคะ วันนี้คุณยายจะพาเลาะสวนอีกนะคะ เรารอเลาะต่อนะคะ อีกสักพักเราก็กลับเดิน เดินให้เลือดลมมันหมุนเวียนนะคะ ดีนะคุณยายใส่แขนสั้นมานะ คุณยายใส่ทีพีสกินนะไม่ใช่ทีพีสกิน องค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ นี่ค่ะเรามา เดินออกกำลังกายกันนี่ สวนนี้จำได้ไหมตอนหน้าซากุระ นี่ต้นซากุระหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ริมคลองนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นที่เที่ยวของเจ้าแสบตามปกตินะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกมาประมาณพายุเข้าประมาณ 3-4 วัน ไม่มีคนมานะน้ำก็ขังด้วยนะ ใต้สไลเดอร์นะคะ คุณยายจะพาเลาะ ออกกำลังกายกัน นี่ คนเล่นเปตองกันเยอะเลยสวทั้งนั้นเลยนะ เปตองนี่ไม่รู้เหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนาะ สมัยคุณปู่ยังมีชีวิต คุณปู่ก็ทำแบบนี้นะ คุณปู่ก็จะออกกำลังกายอย่างนี้นะ ถ้าว่างจากวันไหนไม่ออกกำลังกาย คุณปู่ก็ จะไปทำสวนผักทานเองนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะไม่นิ่ง เขาจะไม่นอนนะคะ ยามแก่ กลางวันเขาจะไม่นอนไม่อะไร เพราะว่าทำให้กล้ามเนื้อมันลดนะคะ อยากมีชีวิตยืนยาวเหมือนคนญี่ปุ่นก็ต้องออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ เต็มเลยเห็นไหมคะ นี่คือ ชีวิตบั้นปลายชีวิตของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมาออกกำลังกายอย่างนี้ เขาจะจับกลุ่มกันเองนะคะ หมู่บ้านกลุ่ม นี่ค่ะ จะมีแข่งขันการเล่นเปตองเห็นไหมคะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ก็ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเขา หมดเกษียณแล้วเขาจะไม่เป็นภาระให้ลูกหลานนะคะ เพราะคนญี่ปุ่นทุกคนเขาจะมี บำนาญนะคะ บำนาญหลวงบำนาญ ทำงานนะคะ จ่ายให้ตลอด ทุกคนยังไม่มีก็ต้อง ประมาณ 5-6 หมื่นนี้ต้องมีนะคะ แต่ถ้าใคร ตอนทำงานจ่ายภาษีเยอะหรือจ่าย อะไรเยอะเขาก็จะได้เยอะกว่านั้นนะคะ แต่เยอะเท่าไหร่นี่คุณยายไม่รู้นะคะ แต่ว่ารู้แน่ๆเนี่ย ทุกคนมีบำนาญกิน พอที่ตัวเองที่จะใช้ด้วยนะคะ แต่กินเหลือใช้เลยก็ว่าได้ ยามแก่เฒ่านะคะ เนี่ย ของคุณยายแล้วก็ของคุณตาก็ทำไว้หมดเลยนะคะเพราะว่า ยามแก่เฒ่ามาแล้วก็ จะไม่รบกวนลูกหลานนะคะ เงินส่วนหนึ่งที่ทำงานเก็บไว้ก็เก็บไว้ให้ลูกหลานนะคะญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมแล้วก็เป็นประเพณีสืบทอดมาเป็นอย่างนี้นะคะ สวนเห็นไหม ร่มรื่นดีไหมคะบรรยากาศ จะนั่งตรงนี้ไหม อันนี้ ตรงนี้เขาจะเอาไว้ทำเวลาคนมีประสงค์ ที่จะมาทำบาร์บีคิวกินกันเป็นกลุ่มหรือเป็นกรุ๊ปหรือว่าทางโรงเรียนนะคะ เขาก็จะแจ้งมาตรงคนดูแลฝั่งตรงนี้นะคะแล้วก็ อยากมีประสงค์ว่าอยากจะ มาทำบาร์บีคิวกินกันอย่างเงี้ย เขาก็จะมาทำกันตรงนี้นะคะ เขาจะให้มาทำตรงนี้แล้วก็กินตามที่เขาจัดโต๊ะไว้นะคะ เขาจะไม่ยอมให้คน ที่ว่ามาทำตามอำเภอใจนะคะอยากมาก็มาอยากตั้งตรงไหนก็ได้ไม่มีนะคะญี่ปุ่น ต้องแจ้งความประสงค์มาก่อนนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก เขาตรงโน้นจำได้ไหมคะน้องกี้ชอบขึ้นเขาฝั่งนี้จำได้ไหม กี้เขาจะชอบขึ้นไป ขึ้นเขาฝั่งนี้แล้วไปลงฝั่งโน้นนะคะ แต่ข้างในมันน่ากลัวมืดโอ้คุณยายไม่กล้าเข้าไป แต่กี้เขาเก่งนะคะเขาไม่กลัวอะไร คลิปนี้คุณยายก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ